อันยองทุกคนตอนนี้เปิดวาร์ปมาอยู่ที่เขาใหญ่นะคะ คือเราคิดถึงเขาใหญ่มากรอบนี้คือมากับที่บ้านเหมือนเดิมนะคะ จริงๆก็จะมีธุระต้องมาเขาใหญ่แบบปีละครั้งอะไรเงี้ยแต่ปีที่แล้วฉันไม่ได้มา ซึ่งปีนี้พอเขาบอกว่าจะมาฉันก็เลยแบบขอเกาะมาด้วยนะจ๊ะ คือคิดถึงเขาใหญ่มาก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 แล้วตอนนี้เขาแต่งเป็นโทนแบบคริสต์มาสอะไรแล้ว ตอนแรกจะไป Midwinter จะแม่แต่ว่าชีปิดชีปิดเพราะมีคอนเสิร์ตสองวันแบบแอบเซ็งนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าตอนนี้เราว่ามาที่นี่สวยเหมือนกัน Chocolate Ville นะคะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดู ฉันเอฟมาเพื่อที่เขาใหญ่เลย แกมันน่ารักมากเลยอะ คือตั้งใจว่าชุดเนี้ยจะใส่ไป Midwinter ไง แต่ว่าไม่ได้ไป Midwinter ได้มา Chocolate Ville แทน ห้องแล้วนะคะทุกคนนี่ก็คือเอากระเป๋ามาหนึ่งใบถ้วนของเราไปด้วยกันทุกทริปนะคะ เดี๋ยวไว้จะเก็บ นี่ใบนี้อีกใบหนึ่งนะคะทุกคนที่เอาไว้หมวกเอยได prop ต่างๆ แล้วก็กระเป๋าเครื่องสำอางแล้วคู่ใจของฉันจ้า ดีเดย์นะคะ อาบน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นั่งทำนู่นทำนี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราน่าจะเริ่มพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นการเริ่มไปเที่ยวคาเฟ่แบบจริงจังนะ คิดว่าจะไปเก็บคาเฟ่แบบ mood คริสต์มาสอะไรอย่างงี้ ซึ่งจริงๆอยากไป Midwinter มากเสียดายที่แบบเขาปิดไปสองวันเราได้มาเขาใหญ่แบบทริปแบบเนี้ยค่อนข้างบ่อย แต่ว่าย้อนกลับไปดูในแบบใน photo อ่ะ มันไม่มีของปีที่แล้วแล้วก็สองปีก่อน มาเขาใหญ่ล่าสุดน่าจะตอนมากับเพื่อนตอนประมาณปลายปีสองสองอ่ะ เป็นไปได้ด้วยเหรอวะ เฮ้ยมันเป็นไปแล้วทุกคนรู้สึกว่าเหมือนเราไม่ได้มาเขาใหญ่นานมากแล้วก็พอย้อนกลับไปดูพวกความทรงจำอะไรเงี้ยเฮ้ยฉันมาเขาใหญ่ล่าสุดคือพร้อมเพื่อนตอนปลายปีสองสองแต่ว่าไม่ได้ลง vlog ไม่ได้มีอะไร เพราะว่าแก๊งเพื่อนเป็นแก๊ง introvert ก็เดี๋ยวอะไปเจอพรุ่งนี้เลยนะคะ ฝันดีค่ะ บ๊ายบาย ตั้งกล้องคือจะบอกว่ารอบนี้เราเตรียมของมาดีมากนะ แต่ลืมขาตั้งกล้องจ้ะถ้าทุกคนรู้ว่าฉันเอาอะไรเป็นขาตั้งกล้อง ฉันเอาตลับแป้งกับ cushion สองสามตลับมาเรียงกันแล้วก็พิงขวดน้ำ วิถีบตบกแบบใดไม่รู้ นี่รอบนี้เอากันแดดของซูเปอร์มามานะคะเป็นเนื้อแบบเหมือนผสมสกินแคร์มาแล้วอะใช้ง่ายมาก ซึ่งอันเนี้ยก่อนลงกันแดดฉันลงแบบเซรั่มบางๆก่อนแล้วหนึ่งช่วงเนี้ยอากาศเริ่มเย็นแล้วนะก็ แนะนำให้ทุกคนมีมอยดีๆสักตัว แล้วก็ลงอันเดียวจบสามารถแต่งหน้าต่อได้เลย เหมือนแบบเราใช้สกินแคร์แล้วก็กันแดดจบในขั้นตอนเดียวทุกคนดูดิ ดูผิวดิหืม ผิวแบบ glass skin มากคือไม่รู้มีใครเป็นเหมือนกันไหม คือแบบฉันไม่ชอบไปเจอใครในสภาพหน้าสดอะก็เลยรู้สึกว่า จะต้องแต่งหน้าจะต้องเป๊ะก่อนออกไปเจอผู้คน คือรอบนี้มันเหมือนเป็นแบบเป็นธุระของพ่ออะที่แบบเขาต้องมาพบปะเพื่อนฝูง ฉันก็แบบขอเกาะมาเที่ยวด้วยแค่นั้นเพราะฉันคิดถึงเขาใหญ่มาก เดี๋ยวจะใช้เป็น L'Oreal ให้ดูนะคะ อันนี้คือเป็นตลับ limited ที่เขาส่งมาขอบคุณเราที่เหมือนเราสนับสนับสนุนเขามาตลอดเลย refill มาพร้อมกับพัฟแบบนี้นะคะ เราเคยรีวิวแยกไปแล้วด้วยนะทุกคนนี้รอบนี้เราลองเอาเบอร์หนึ่งสองศูนย์มา แบบตลับยีนสวยมาก แกฉันน่ะเป็นโรคจิต ชอบเสียง cushion เปิดใหม่มาก ใช้ base Tone Up เลยทุกคนคือมันผ่องมากเบอร์หนึ่งคือเดิมเราใช้เบอร์สองศูนย์ศูนย์นะคะเราก็รู้สึกว่ามันพอดีผิวแบบไปหนึ่งแล้วฉันชอบแต่งหน้าผ่องๆอยู่แล้ว ก็เลยแบบลองขยับมาหนึ่งสองศูนย์สองศูนย์สวยเลยอะแก ดูดิ กบใต้ตารอบนี้เอาคอนซีลเลอร์ของหินมานะคะ คือตัวนี้เป็นคอนซีลเลอร์ที่ดีมากปิดดีปกปิดดีแบบฝั่งยุโรป แต่ว่าให้งานผิวแบบฝั่งเกา เอาของแอมยัวมานะคะสองสี ใช้เบอร์สี่ลูกรักก่อน เป็นแบบที่แบบไม่ต้องพูดอะไรเยอะอะเป็นอุ้ยแต่งตายังไงดีนะ เวลาเราไปเที่ยวอ่ะ เราก็จะมี mood ในหัวว่ามันจะต้องเป็น makeup tone ประมาณไหน ซึ่งเขาใหญ่มันก็จะมีความป่าป่าเขาเยอะๆ ความอุ่นๆ เขาเยอะๆ ใช่ไหม ก็เลยเอาเป็น palette โอ ดี บี โอ นี้มาทุกคน pigment ดีสีติดทน แล้วก็แบบสีสวยขึ้นกล้องมากแต่ว่าเอา eye primer ของ Too Cool for School มา แล้วทำไมไม่ใช้กระจกล่ะไปก่อนเดี๋ยวสวยเองนะจ๊ะทุกคน Jolly Eye นะคะของจีน เห็นความตาป๊อปป่ะทุกคน ลืมกรีด liner ด้วยเดี๋ยวคือที่เอามาจะเป็นของเมลินดานะคะ ทุกคนน่าจะเคยเห็น vlog แบบไปเที่ยวคาเฟ่กับเพื่อนไปเชียงใหม่ ไปเกาหลีกับเพื่อนแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ปะรอบนี้จะมา mood แบบสิ้นปี รอบนี้ก็จะเอา mood สิ้นปี mood แบบ Family Mood มาฝากจริงๆฉันก็ยังไม่ค่อยหิวขนาดนั้น ปกติฉันกินข้าวเดี๋ยวนี้ฉันกินข้าวสายมากประมาณแบบเช้าสุดน่าจะประมาณแบบเก้าโมงสายสุดก็ประมาณเกือบเที่ยง ที่ฉันชอบคืออะไรรู้ป่ะชีมีแปรงในตัวแบบนี้ทุกคน ฝาชีจะมีอายแชโดว์สีเทาซึ่ง เอาไว้ทำเงา มันแบบเป็นอายแชโดว์สีเทาที่ถูกต้องอะทำเงาได้แบบปึ้งมาก คือแสงไม่ค่อยเลิศทุกคนเดี๋ยวไว้โชว์ finish look ให้ดูอีกรอบนึงนะ แล้วก็จะปัดมาสคาร่าคิ้วของซูเปอร์มาเหมือนกันนะคะทุกคน อันนี้คือดีมากๆเลยตรงกับสีผมมากๆ แล้วก็หัวแปรงเขาปัดง่ายสุดๆ เคลือบขนคิ้วได้แบบครบทุกเส้น ดัดขนตาปัดมาสคาร่ากันนะคะ ที่ดัดขนตาของ Free To แล้วก็มาสคาร่าอันเนี้ยอยาก represent มากของ Clio สุดมาก มันซอกซอนซอกซอนขนตาถึงโคนเลยอะแล้วต่อขนตายาวขนตาแผ่เรียงเส้นสวยมากฟรีอันเนี้ยทุกคนมันดีมากเลยนะ แต่แต่หลายๆคนบอกว่ามันใช้ยาก มันเป็นเนื้อดินน้ำมันนุ่มๆ มันจะให้แก้มแบบละมุนตุ้น แล้วสีเนี้ยคือแบบแก้มป๊อปน่ารักมากทุกครั้งที่แบบฉันถ่ายรูปแล้วแก้มสวยๆอะคือจะเป็นน้องคนนี้เลยทุกคน เพื่อนฉันถามตลอดว่าแบบสีแก้มของอะไรคือน้อง และในส่วนของลิปที่เอามาประมาณแปดล้านเจ็ดแสนแท่งได้ คือตั้งแต่เขียน lip liner ก็ไม่สามารถแบบทาลิปเหมือนเดิมได้อีกต่อไปอะลากะละกันนะทุกคนได้มาใหม่สามแท่ง อันเนี้ยคือไปทำที่อีเวนต์มาแต่ว่าแต่กว่าคลิปนี้จะลงฉันว่าอีเวนต์ลากะน่าจะจบไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะ เอาสิ่งที่หาซื้อตามได้ง่ายๆ ก็คือลักเอาสีหนึ่งสามเจ็ดกับหนึ่งสี่หนึ่งมาลองนะคะสาวจีนพี่สาวญี่ปุ่นทากันแล้วมันสวยมากสีแบบคล้าย Counter Brand เลย มันจะมีความแบบมีความแบบตุ่นๆเข้ากับ mood อากาศเย็นๆช่วงนี้เลยอะ สวยมาก คือสีปากสวยมากทุกคน โอเค ฉันพอใจแล้ว เดี๋ยวฉันไปกินข้าวก่อน แล้วก็อาจจะกลับมาเติมหน้านิดนึง แล้วก็ออกไปหาคาเฟ่กันนะคะ โกโก้ มีของกินไหมครับ
เออต้องไปตัวตัวแม่พอดีแม่มามา
กล้องหน่อยพ่อกับลูกอ่ะ
กินข้าวเสร็จแล้วทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ทอสคานานะคะ คือแบบไม่ได้มาหลายปีมากๆ จำได้ว่าเมื่อก่อนมันไม่ค่อยมีอะไร แต่ว่าตอนเนี้ยมันมีแบบ มันมีแบบเยอะไปหมดเลย มันมีร้านอาหารเยอะมาก มีทั้งร้านอาหารอิตาลี ร้านอาหารอีสาน แล้วก็มีคาเฟ่แบบจบในที่เดียวมากๆทุกคน แล้วก็เดี๋ยวว่าจะแบบหามุมถ่ายรูปนะคะ ตอนนี้เขาตกแต่งแนวแบบคริสต์มาสด้วย คือ mood บรรยากาศแบบ vibe ดีมาก แต่เมื่อคืนอร่อยมากเหรอ อืม
คนเป็นล้านเลยทุกคน ฉันว่าฉันมาไวแล้ว คนเยอะมาก เพราะว่าเหมือนเขาปิดไปสองวันเป็นคอนเสิร์ต เขาก็เลยมาเปิดวันอาทิตย์ คนก็เลยมารุม ก็เลยมารุมกันมารุมมาตุ้มวันนี้